สวัสดีครับวันนี้เราจะเอารถมาเล่นสไลเดอร์กันนะครับ นี่อันนี้คือเจ้าไดโนเสาร์นะครับ นี่เราจะขนขึ้นมาบนนี้กันนะครับ นี่สามตัวนะครับ นี่ไปเราจะไปลงสไลเดอร์กันนะครับ เอาสิ let's go ดูนะครับนี่พวกนี้มันลอยน้ำได้ด้วยนะครับ นี่ต่อไปเราจะเอาคันนี้นะครับ นี่เอาไอ้เคลงนะครับ เอาไอ้เคลง one two three let's go โอ้โหบันเทิงเลยนะครับไอ้เค ต่อไปนะครับ เราจะเอาเจ้าสิงโตนะครับ นะครับ เจ้าสิงโต one two three let's go ต่อไปนะครับ นี่เราจะเอาเจ้าคันนี้นะครับ มีงูด้วยนะครับ โอ้ยงูพ่นน้ำ <laughs> นี่ต่อไปเราจะเอาสองคันนี้ลงพร้อมกันนะครับ อะไรครับ ตัว one two three let's go ครับ one two three let's go one two three let's go อ่าโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย